ณสุดปลายฟ้า ดินแดนล้านนาตะวันออก มีคนเขา บอกว่ามีเมืองงามซ่อนอยู่
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดน่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ ผู้ว่าพาคุย พบกับผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน นายพงศักดิ์วังเสมอ พร้อมฟังนโยบายสำคัญสำคัญความก้าวหน้าการทำงานราชการทุกภาคส่วนได้ทุกวันอังคารของสัปดาห์ เวลา แปดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา ทางสวทน่าน เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท น่านเรดิโอ ดอท เน็ต ทางเคเบิลทีวีท้องถิ่น อำเภอปัว อำเภอเวียงสา และอำเภอนาน้อยค่ะ
ล่องแก่งน้ำว้า งามตาเครื่องเงินโบราณ เมืองน่านนั่นไง คุณไปกันมาหรือยัง น้ำ
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังที่เคารพวันนี้ ปะกันในรายการ ผู้ว่าพาคุย
เจ้า
นะเจ้าแต่ว่าท่านผู้ว่าเปิ่นยังเดินทางมาบ่ถึงเทื่อนะเจ้าก่อนสักกำหนึ่งนะเจ้าท่านผู้ว่าก็กำลังจะ มาถึงตีห้องส่งของเฮานะเจ้าวันนี้ข้าเจ้ารัติพรบุญคงเจ้า
ข้าเจ้าวิจิตราโกศรีเจ้า
ก็จะป้าท่านผู้ว่า อูจ๋าปาคุยเปิ่นนะเจ้าเนาะ
เจ้า
ป้าเปิ่นอูเปิ่นจ๋ากันในรายการปกติพ่อแม่พี่น้องก็จะได้ฟังรายการนี้ของดีเจปุ้ย
เจ้า
อภิญญาเดชาติวงศ์ณอยุธยานะเจ้าก็บ่ดีตกอกตกใจว่าน้องปุ้ยไปไหนวันนี้วันนี้นะเจ้าอ่าก็จะมีป้าติ๋วบ้านดอนนะเจ้าป้าพรบ้านหมิ่ง
แล้วก็ป้าพรบ้านมิ่ง <laughs> ก็จะมาป้ากันเป็นประจำทุกวันอังคารนะเจ้า
อ่า
แปดโมงเป็นต้นไปจนถึง
เจ้า
เก้าโมง วันนี้ เป็นวันแรกของรายการ
เจ้า
ผู้ว่าพาคุยนะเจ้า ก็จะได้ป้ากับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่านพงศักดิ์วังเสมอนะเจ้า วันนี้ก็เป็นวันแรกของเปิ้น เฮาก็จะได้แนะนำประวัติส่วนตัวของเปิ้น เปิ้นเป็นไผมาจากตั้งใดพ่องเนาะ
เจ้า
ก็จะได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักมักจีเปิ้นเนาะเจ้าเนาะ จะได้ก็แล้วแต่นะเจ้าในช่วงของอ่ารายการผู้ว่าพาคุยนี่นะเจ้า สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อ่าบางคนอาจจะมีประเด็นมีข้ออ่าสงสัยอยากจะให้ตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้ช่วยเหลือนะ เจ้าก็สามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาอู้จากันได้ แต่เฮาจะรับหลังไมค์เนาะเจ้า
เจ้า
แล้วก็เฮาจะได้อ่านำประเด็นปัญหาต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องได้เดือดร้อนนะเจ้า อยากจะให้ตั้งส่วนจังหวัดน่านได้ช่วยเหลืออะหยังนะเจ้า เฮาก็จะมีทีมงานแห่งทีมหนึ่งจะจดประเด็นไว้นะเจ้าเนาะ เราจะให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านได้ตอบประเด็นในแต่ละครั้งต่อไปนะเจ้า
เจ้าก็บ่ได้ลืมนะเจ้ายังโทรศัพท์เข้ามาได้ตลอดนะเจ้าบ่ใจว่าบ่มีน้องปุ้ยก็บ่ โทรนะเจ้าก็โทรได้เพราะว่าชั่วโมงนี้ก็ถือว่าเป็นชั่วโมงของพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าหมายเลขโทรศัพท์ก็หมายเลขเดิม ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด สาม เก้า สี่ เก้า ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องได้โทรเข้ามาจะสอบถามท่านผู้ว่าเรื่องอะหยังนะเจ้าจะป้าท่านผู้ว่าอู้จ๋าเรื่องหยังนั่นก็ขอเรียนเชิญกันได้นะเจ้าตั้งหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ เจ็ด เจ็ด สาม เก้า สี่ เก้านะ เจ้าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเปิ่นก็ได้มาดำรงตำแหน่งตีจังหวัดน่านบ้านเฮาก็มีการต้อนรับเกินเอ่อเปิ่นไปเป็นตีเรียบร้อยและเปิ่นก็ลุยงานเลยนะเจ้างานตีเฮาเตรียมไว้หันหลายขลึบไว้นะเจ้างานของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านก็บรรยากาศต่างๆเดี๋ยวเฮาจะได้มาอู้จ๋าเปิ่นว่าท่านผู้ว่าเข้ามาในจังหวัดน่านและมีนโยบายสำคัญสำคัญจะได้กันพ่องที่จะพัฒนาจังหวัดน่านนะเจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะได้ให้พ่อแม่พี่น้องได้อู้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านสดๆนะเจ้า สวัสดีเจ้า
ครับอยากให้เพิ่นนั้นสร้างเขื่อนแม่น้ำสาขานะที่ใหญ่ๆทั้งเหนือเนี่ย เมือง
เจ้า
เจ้า
น่านจะได้พ้นน้ำท่วมของนี้เนี่ย เนาะครับ
เขื่อนสาขาแม่น้ำตั้งเหนือเนาะอืมเจ้าแม่น้ำแม่น้ำแม่น้ำตั้งเหนือเนาะ
ครับ
อ่า
เสนอให้หน่อยนะครับ
เจ้า
เจ้า เจ้า อันนี้ก็
เจ้า
ครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
เจ้า
เจ้า อันนี้ก็สายแรก
ก็ขอเรียนเชิญเลยนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องจะโทรศัพท์มาอู้มาจากับท่านผู้ว่าก็ขอเรียนเชิญกันได้เนาะแล้วก็ทีมงานของเฮานะเจ้าคุณสมภัทรอวดคมนะเจ้ากำเดียวเปิ้นจะขึ้นมาจดประเด็นต่างๆไว้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ว่ามาแล้วเนี่ยเฮาก็จะให้พ่อแม่พี่น้องได้ฮู้จักกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านพงศักดิ์วังเสมอนะเจ้ากำเดียวเฮาก็คงจะได้มีโอกาสต้อนรับท่านนะเจ้า
เจ้า เราจะได้มาฟังนโยบายของเปิ้นเนาะเจ้าเนาะว่าเปิ้นมาอยู่เมืองน่านแล้วเปิ้นจะพัฒนาจังหวัดน่านเป็นแบบไหนพ่องนะเจ้า แล้วก็ อ่า การทำงานใน สายตาในเรื่องของด้านการท่องเที่ยวกะศิลปะวัฒนธรรมเมืองน่านเราจะมีการพัฒนารูปแบบเป็นจะใดวันนี้บ่ดีลืมนะเจ้าติดตามรับฟังแล้วก็รับชมกันตัวทาง ดับเบิลยู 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 ดอท nanradio ดอท เน็ต นะเจ้า และก็เคเบิลทีวีท้องถิ่นสามอำเภอคุณรัติพรก็จะมีตั้งเวียงสาตั้งนาน้อยตั้งอำเภอปัวแล้วก็ทางระบบ
เจ้า
เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะเจ้าท่านผู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมที่ฟังรายการของเฮาก็สามารถที่จะติดตามรับฟังรับชมกันได้ ฟังวันนี้พอวันนี้บ่ตัน พอย้อนหลังได้ได้ตัวนะเจ้าทางเว็บไซต์สวทน่านของเฮานะเจ้าแล้วก็นอกจากนั้นหน้าเว็บไซต์ของเฮาก็จะมีกระดานแสดงความคิดเห็นนะเจ้าท่านมีความคิดเห็นกับรายการผู้ว่าพา คุยนะเจ้าก็สามารถที่จะเขียนมาในเว็บบอร์ดของเฮาตัวนะเจ้า
เจ้า ตอนนี้เขาจะขอต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านด้วยผลงานเพลงของจังหวัดน่านนะเจ้าเนาะก็เป็นการต้อนรับเปิ่นนะเจ้าว่า มาอยู่จังหวัดน่านแล้วอ่าเป็นจะได้กันพ่องอบอุ่นจะได้ก่อนะเจ้าเฮามาฟังเพลงรักเธอตีน่านนะเจ้าเพราะว่าเปิ้นก็มาอยู่จังหวัดน่านแล้วเนาะกำเดียวหลังจากจบเพลงนี้แล้วเฮาจะได้มาปะกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านท่านพงศักดิ์หวังเสมอเจ้า
อยากจะชวนเธอไปแอวเหนือ เที่ยวชมเมืองเก่าเล่าขาน นนทบุรีศรีนครน่านคือจังหวัดน่านของเรา แอวเวียงดูควงดูคุ้ม นั่งชิมลิ้นจีแสนหวาน กับส้มสีทองของดีเมืองน่านสืบสานพาลายน้ำไหล
ผ้าทอมือแต๊แต๊เน้อ
น่านเรามีสามลอที อากาศเย็นไม่ร้อนไม่รีบ ปล่อยตัวสบายสบายหัวใจก็คลึกก็คลื้นปั่นพาชมเมืองม่วนใจ สายหมอกลมหนาวเสี้ยวดอกขาวกำลังจะบาน ชมชมพูภูคาขึ้นภูฟ้าน่านสักการะพระธาตุแช่
อยากคือแวะวัดภูมินทร์ก่อน
แล้วเธอจะไปด้วยไหม อยากรู้ใจของแม่งามงอน จะน่านน้ำน่านฟ้าน่านเหนือน่านในหัวใจอยู่น่านนค
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ร เพราะฉันรักเธอที่น่า
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิ
น
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
สรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
น่านเรามีสามลอที อากาศเย็นไม่ ร้อนไม่รีบ ปล่อยตัวสบายสบายหัวใจก็คลึกก็คลื้นปั่นพาชมเมืองม่วนใจ สายหมอกลมหนาวเสี้ยวดอกขาวกำลังจะบาน ชมชมพู ภูคาขึ้นภูฟ้าน่านสักการะพระธาตุแช่
อยากแวะวัดภูมินทร์ก่อน
แล้วเธอจะไปด้วยไหม อยากหูใจของพี่ชายก่อน จะน่านน้ำน่านฟ้าน่านเหนือน่านใน หัวใจอยู่น่านนคร เพราะฉันรักเธอที่น่าน ฉันรักเธอที่น่าน
อืม เจ้าก็กลับมาอู้มาจากันนะเจ้าตอนนี้ท่านผู้ว่าพงศักดิ์วังเสมอก็ได้มาอยู่ที่ห้องส่งแล้ว สวัสดีเจ้า
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เจ้าจะขออนุญาตให้ท่านผู้ว่าอู้เมืองอีจะได้ก่อนนะเจ้า
โอ้ ได้ครับ ผมเป็นคนเมืองอยู่แล้วนะครับ เอ่อ
เจ้า ก็ยินดีต้อนรับนะเจ้าในนามของจังหวัดน่านเนาะก็ได้มีโอกาสต้อนรับท่านในหลาย ๆ งานแล้วนะเจ้า วันนี้ท่านได้มีโอกาสมาอ่าปะกับพ่อแม่พี่น้องตั้งอากาศก็คือคลื่นของสวทน่าน เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะเจ้าก็อยากให้ท่านได้อ่าปะกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอ่าตั้งอ่าอากาศกันสักน้อยหนึ่งก่อนนะเจ้า
ครับครับ เอ่อ ก็คงต้องกราบสวัสดี เอ่อ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ ก่อนอื่นคงเขาเปลี่ยนชื่อรายการนะครับ
เจ้า
รายการก่อนผู้ว่า
ผู้ว่า
เอ่อ
มาแล้ว
มาแล้วเจ้า
ผู้ว่ามาแล้วครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นผู้ว่ามาพาคุย
เจ้า
เหตุผลนะครับกับปรึกษาก็ทางพิธีกรปรึกษาก็หลายท่านคำว่าพาคุยนี่ก็คงมีความหมายว่า เอ่อ ปาพิธีกรคุยโดยพิธีกรปาผู้ว่าคุยโดย
เจ้า
เจ้า
ผู้ว่าปาพ่อแม่พี่น้องคุยโดย
เจ้า
ก็มีแนวคิดว่า เออ ต่อไปก็อาจจะผู้ว่าอาจจะพาคนอื่นมาคุยตัวพ่องนะครับ
เจ้า
อ๋อเจ้า
เพื่อจะ หันหน้าผู้ว่าบ่อยๆอาจจะเบื่อพ่อง ก็เลยตั้งชื่อให้กว้างๆไว้เป็นผู้ว่าพาคุยนะครับ
เจ้า
ครับก็เอ่อมาจากวัดน่านได้ประมาณเจ็ดวันนะครับ
เจ้า
มารับตำแหน่งวันที่ยี่สิบแปดครับก็ค่อนข้างจะได้ยินชื่อเสียงของจังหวัดน่านเป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับ เพราะว่าเอ่อบ่เคยรับรายการที่จังหวัดน่านมาก่อน
เจ้า
เจ้า
ครับแต่รับรายการจังหวัดใกล้เคียงเกือบหมดแล้วครับตึงเจียงไฮ้เจียงใหม่แพร่สุโขทัยอุตเอ่อสุโขทัยตาก
อืม
น่านนี่มีความรู้สึกลึกๆนะครับว่าเขาก็คงจะมีโอกาสมาได้อยู่จังหวัดน่าน
เจ้า
เพราะว่าจังหวัดน่านเองก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่เก่าแก่ได้ยินชื่อเสียงในเรื่องเอ่อความงดงามของธรรมชาติวิถีชีวิตผู้คนที่เข้มแข็งนะครับ เอ่อแต่ก่อนนี่เปิ้นมองว่าน่านเหมือนอยู่ไกล
เจ้า
เจ้า
บางท่านบอกว่าน่านอยู่ไกล นี่พูดถึงน่านก่อนนะครับ เดี๋ยวไปแนะนำตัวเอง
เจ้า <chuckles> เออ
เอ่อน่านอยู่ไกลเนี่ยคือบ่ค่อยเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตอย่างตัวใด แต่จริง ๆ แล้วบ่ได้เกี่ยวกับระยะทางครับ ผมมาสัมผัสเมื่อ หกเจ็ด วันที่แล้วเนี่ย น่านที่เป็นอยู่เนี่ยครับเป็นเพราะว่าความเข้มแข็งของอัตลักษณ์ของจังหวัดน่าน ระยะทางบ่เดียวบ่มีความหมายอย่างแล้วครับ เพราะว่าเส้นทางมีทั้งเครื่องบินมีทั้งอันหยังต่อหยัง บางคนวิเคราะห์ว่าที่น่านบ่เปลี่ยนเพราะว่าการคมนาคมบ่สะดวกอันหยังต่อหยังความเปลี่ยนแปลงภายนอกจึงมากระทบวิถีชีวิตน่าน แต่จริง ๆ แล้วบ่ใช่แล้วครับ ผมมาพอแล้ว ทั้งเยาวชนทั้งคนวัยกลางคนทั้งผู้มีอายุทั้งหลายเนี่ยยึดมั่นในอัตลักษณ์ของตัวเองอย่างเหนียวแน่นครับ ตรงนี้ต้องเป็นสิ่งที่เป็นจุดแข็งของจังหวัดน่าน
เจ้า
ครับในการแรกก็คงกราบแนะนำตัวนะครับ ก็คงขอมาอยู่ด้วยมาอยู่ตัวนะครับ ก็ถือว่าผมเป็นคนเมืองนะครับซื้อย้อนย้อนหลังไปเพิ่นว่าผู้ว่าที่น่านเนี่ยที่เป็นคนเมืองเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีก็กันนะครับก็
รู้สึกจะบ่มีเลยนะเจ้า <chuckles> มีท่านนี่แหละท่านแรก <chuckles>
อันคง ครับอันก็ภาวนาตัวเองว่าเป็นผู้ว่าคนเมืองคนแรกครับที่มาอยู่ที่จังหวัดน่าน
เจ้า โดยเฉพาะรายการก็เปลี่ยนรูปแบบอู้เมืองตัวนะเจ้า แต่นี่ก็หมายถึงว่าพ่อแม่พี่น้องก็จะใกล้ชิดกับท่านผู้ว่าหนักขึ้นตัวนะเจ้า
อ๋อครับเหรอฮะ ครับ โอ้ครับครับก็คงคงอาศัยเป็นลูกหลานคนเมืองเนี่ยครับมาอยู่กับพ่อแม่พี่น้องคนเมืองเฮานะครับ
<chuckles> เจ้า ข้าเจ้าหันนามสกุลของท่านวังเสมอ
ก็คง อ๋อครับ
ยังติดใจอยู่นะเจ้าวังเสมอ
<laughs> ครับ เอ่อผมชื่อพงศักดิ์วังเสมอครับนามสกุลวังเสมอก็คงเกี่ยวกับแม่น้ำนี่แหละครับ
เออ
เจ้า
เจ้า
ครับเพราะว่าผมเป็นเป็นลูกน้ำวังนะครับ
<chuckles>
เจ้าเออ
กับน้ำวังก็อยู่ทางเอ่อลำปางนะครับก็เลยนามสกุลก็เลยผูกพันกับแม่น้ำในถิ่นเกิดคือเอ่อด้วยความเป็นคนจังหวัดลำปางเอ่อครับก็ผมรับรายการหลายหนหลายแห่งนะครับก็ประวัติก็คงเอ่อเป็นปลัดอำเภออยู่จังหวัดเจียงไฮ้นะครับเป็นนายอำเภออยู่ที่จังหวัดสุโขทัยจังเอ่อจังหวัดตาก
เจ้า
เอ่อจังหวัดพิษณุโลกพิษณุโลกนี่สำคัญครับเป็นนายอำเภอบางระกำน้ำท่วมขนาดหนัก
เออ เป็นพื้นที่นำร่องตัว
โอ้โหนะปี